ทิ้งผู้รู้แห่งจิตไป ก็จะเหลือผู้รู้ ที่อยู่เหนือผู้รู้แห่งจิตขึ้นไปอีก โดยไม่มีที่หมาย ผู้รู้นั้นแหละคือผู้รู้แห่งนิพพานธาตุ โลกใบนี้ประกอบด้วยผู้รู้ และไม่รู้ หรือผู้ถูกรู้ ผู้รู้ ก็รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทางตา รูปสวย รูปงาม รูปไม่สวย รูปไม่งาม รู้ว่าบ้าน รู้ว่าต้นไม้ รู้ว่าพัดลม รู้ผ้าห่ม รู้หมอน รู้ไปหมด ที่ตาได้มองเห็น และได้สัมผัส ถามตาแกเป็นผู้รู้เหรอมันก็ไม่ตอบ เพราะมัน ไม่ได้เป็นผู้รู้ รู้ทางหู เสียงดังเสียงค่อย เสียงนินทาสรรเสริญ เสียงบ่น เสียงยกยอปอปั้น เสียงรถ เสียงเรือ เสียงเครื่องบิน รู้ไปหมด เมื่อหูได้สัมผัสเสียงนั้นๆ ถามหูดูว่ามันเป็นผู้รู้เหรอ หูมันก็ไม่ตอบ เพราะว่ามัน ไม่เป็นผู้รู้ รู้ทางกาย รู้ความเจ็บ รู้ความปวด รู้ความร้อน รู้ความเย็น รู้ความอ่อน รู้ความแข็ง ถามแขน ถามขา ถามตน ถามตัว ถามร่างกายส่วนไหนๆดูว่ามันเป็นผู้รู้เหรอ มันก็ไม่ตอบ เพราะมันไม่รู้ความหมายใดๆ สมองคิดขึ้นมาก็รู้ จำสิ่งใดมาก็รู้ จำอารมณ์โกรธเกิดขึ้นก็รู้ ว่าโกรธ อารมณ์รักเกิดขึ้นก็รู้ว่ารัก อารมณ์เกลียดชังเกิดขึ้นก็รู้ ความคิดความปรุงแต่งเกิดขึ้นก็รู้ ถามสมองดูว่ามันเป็นผู้รู้ สิ่งเหล่านี้เหรอ มันก็ไม่ตอบ เพราะมันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง มันเป็นอนัตตา คือผู้ถูกรู้ เหมือนกองไฟ มันกระจายความร้อนออกมา แต่มันไม่รู้ ความหมายในตัวของมันเอง ถ้ามันรู้ มันจะเป็นกองไฟทำไม เพราะว่ามันร้อน จะเห็นว่า สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นผู้ถูกรู้ แล้วผู้ รู้มันอยู่ที่ไหน บางครั้งรู้แล้วก็ทุกข์ บางครั้งรู้แล้วก็สุข รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนใหญ่แล้วรู้แล้วก็ทุกข์ แล้วมันออกมาจากตรงไหน เราไม่สามารถหาจุดต่อมแห่งผู้รู้ได้ ผู้รู้ของเราได้แตกกระจายออกไปกว้างไกลเสียเหลือเกิน ถ้าผู้รู้นั้นเปรียบเหมือนฝุ่นผง เพียงหยิบมือหนึ่ง เอาไปละลายในอ่างน้ำที่ใสสะอาด เราก็ไม่สามารถที่จะเห็นฝุ่นผงนั้นได้ เพราะมันกระจายไปทั่วอ่างน้ำ น้ำก็ยังใสสะอาดอยู่ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าฝุ่นผงนั้นมันอยู่ที่ตำแหน่งใด เราต้องรวมให้มันเป็นกระจุกเดียวกันเสียก่อน จึงจะมองเห็น โดยการทำสมาธิให้จิตสงบ ให้จิตรวมก็คือให้ตัดผู้รู้ ออกไปทีละส่วนละส่วน เหลือเพียงส่วนเดียวเท่านั้น ผู้รู้ก็จะรวมกันอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง จุดนั้นแหละคือจุดต่อมของผู้รู้ ดุจดังจุดไส้ของหลอดไฟ หรือเราจะทดสอบโดยการกั้นลมหายใจเข้า หายใจออก จุดรวมตรงใจจะขาดนั่นแหละคือจุดต่อมของผู้รู้ เมื่อเห็นจุดต่อมของผู้รู้ แล้วจับไว้ให้ดี กำหนดไว้ให้ดี อย่าให้มันหายหนีไปไหน กำหนดรู้เมื่อใดให้เห็นมันอยู่ที่เดิมเมื่อนั้น นี่แหละเป็นจุด สีหาเหตุ ทำให้เกิดเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความสุข ความสงบ ความฟุ้งซ่าน ความอยาก กิเลสตัณหาเกิดขึ้นที่จุดนี้ ที่อื่นไม่มี เพราะที่นี่มีอวิชชาอยู่ มันจะสั่งให้ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไปสัมผัส รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ เข้ามาเสพกามตามความอยากของมัน ถ้าไม่ได้ตามความอยากของมัน มันก็จะเป็นทุกข์ จำเป็นเราต้องสร้างสติและปัญญาขึ้นมา ให้อยู่เหนือมัน มีอำนาจสั่งการและอบรมให้อวิชชา ที่มีอยู่ในจุดต่อมของผู้รู้หรือจิตนี้เถิด เกิดปัญญาไม่ให้หลงอวิชชาที่แฝงอยู่ในจิตนี้ให้ได้ โดยการเดินมรรคมีองค์8คือทำสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อฝึกสมถะจะทำให้มีสติ เมื่อฝึกวิปัสสนาจะทำให้เกิดปัญญา สติและปัญญานี้อยู่เหนือจิตหักห้ามจิตได้ ไม่ให้หลงสภาวะธรรมภายนอก ปัญญาอบรมสั่งสอนจิต ให้เห็นพิษภัยของการหลง ในสภาวะธรรมภายนอกที่อายตนะภายในทั้งหก ออกไปสัมผัส ให้เกิดปัญญาในการปล่อยวาง เมื่อจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้ได้ปล่อยวางสิ่งที่รู้กว้างขวางทั้งหมดนี้แล้ว จิตก็จะว่างสงบเบาสบาย มหาสติมหาปัญญาจะรู้เห็นเด่นชัดขึ้นว่า ตัวที่ทำให้ทุกข์ ตัวที่ทำให้เกิดภพเกิดชาตินั้น ก็คือจิตดวงนี้ดวงเดียว เราจะต้องมีสติและปัญญากำกับควบคุมรักษาอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้จิตหลงในอายตนะภายนอกหรือสภาวธรรมภายนอก แต่เมื่อใดมหาสติมหาปัญญาของเราได้ถดถอยลง อวิชชาที่มีอยู่ในจิตก็จะนำทุกข์มาให้กลับมาสู่จิตสร้างปัญหาอีกเช่นเดิม ความสงบของจิตนี้จึงไม่คงที่แน่นอน ส่วนที่คงที่แน่นอนนั้นมีอยู่ในธรรมชาติ มหาสติมหาปัญญาของเรารู้เห็นผู้รู้ที่อยู่เหนือผู้รู้แห่งจิตขึ้นไปอีก โดยไม่มีที่หมาย คือกว้างขวางครอบโลกธาตุเลย เมื่อได้นำมาเปรียบเทียบกับความสงบของจิตแล้ว มันก็เห็นเพียงเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเท่านั้น มหาสติมหาปัญญา จึงเกิดมรรคสมังคี เกิดสติปัญญาอริยมรรค ปล่อยวางจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้ที่สงบอยู่นี้ทิ้งไป ในที่สุดก็เข้าสู่ผู้รู้แห่งนิพพานธาตุทันที ขออวยพร มหาสติมหาปัญญาอริยมรรค คือผู้รู้ที่อยู่เหนือผู้รู้แห่งจิตขึ้นไปอีก โดยไม่มีที่หมาย หรือเราอาจเรียกว่าผู้รู้แห่งพุทโธ หรือผู้รู้แห่งพุทธะ ก็ได้ ธรรม หรือธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ประกอบไปด้วยสองส่วนคือ 1. ผู้ถูกรู้ เช่น แขน ขา สมอง หัวใจ ต้นไม้ ก้อนดิน ก้อนหิน ดิน น้ำ ลมไฟ ความทุกข์ ความสุข ความจำ ความคิด อารมณ์โกรธ อารมณ์รัก อารมณ์ความกำหนัด สิ่งเหล่านี้มีประจำโลกอยู่ ถามมันดูสิ มันจะตอบไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ตอบ เพราะมันไม่รู้ความหมาย ในตัวของมันเอง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่คือส่วนที่หนึ่ง เป็นธรรมชาติล้วนๆ ที่มีอยู่ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นส่วนที่ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส เป็นผู้ถูกรู้ เท่านั้นเอง เกิดอยู่เป็นประจำตลอดเวลา อากาลิโก 2. ผู้รับรู้ รับรู้ได้ทีละอย่างเท่านั้น รับรู้สิ่งหนึ่งดับไปแล้วค่อยไปรับรู้อีกสิ่งหนึ่ง รับรู้เฉยๆแต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมีความหมายว่าอะไร ไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่สมมุติ เหมือนไฟฉาย ส่องออกไปกระทบสิ่งใด ก็รับรู้สิ่งนั้น เมื่อส่องออกไป ไม่มีสิ่งใดกระทบ ก็ไม่รับรู้ คือดับนั่นเอง ผู้รับรู้ชนิดนี้ก็คือวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า นั่นเอง หรือเราอาจจะเรียกว่าใจก็ได้ ส่องออกไปรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทั้งสองที่กล่าว มาเป็นโลกุตตรธรรม คือเป็นธรรมเหนือโลกเหนือสมมุติ เป็นธรรมชาติล้วนๆ เป็น วิสุทธิธรรม เป็นวิมุตติธรรม ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส มีอนิจจังทุกขังอนัตตากำกับอยู่ โลก หรือโลกียธรรม เป็นโลกสมมุติ เกิดขึ้นที่จิตดวงเดียว จิตเป็นผู้รู้ที่มีอวิชชา คำว่าอวิชชาก็คือ มีความหลง แล้ว สมมุติสิ่งต่างๆขึ้นมา เกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความอยาก เกิดกิเลสตัณหาสามบดบังอยู่ จึงได้สมมุติสัจธรรมหรือธรรมชาติเหล่านั้น ขึ้นตามความอยากของตน ทุกสิ่งทุกอย่าง เลยกลายเป็นโลกสมมุติขึ้น เกิดขึ้นที่จิตดวงเดียวเท่านั้น อย่างอื่น ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เมื่อผู้รู้แห่งจิต เข้าไป ปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า ผู้รับรู้แห่งวิญญาณขันธ์ จึงถูกซ่องเสพจากผู้รู้แห่งจิต ด้วยการปรุงแต่งเพลิดเพลินในการรับรู้นั้น เกิดการสะสมหมักหมม ด้วยอุปทานและภพชาติขึ้นที่จิต หรือจุดต่อมของผู้รู้นี้ขึ้น เมื่อขันธ์ห้า ได้เดินตามมรรคแปด ฝึกสมถะและวิปัสสนา ทำให้มีสติและปัญญา ซึ่งเป็นผู้รู้ที่เริ่มก่อสร้างพุทโธ หรือผู้รู้ที่ตื่นและเบิกบาน หรือผู้รู้แห่งพุทธะขึ้นมา ได้ทำการอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้จิตหลงปรุงแต่ง หรือหลงในธรรมชาตินั้น จิตก็จะกลายเป็นผู้รู้ที่มีวิชาขึ้นมา เป็นจุดต่อมของผู้รู้ที่วางอุเบกขาอยู่ ที่มีผู้รู้พุทโธแห่งสติปัญญากำกับควบคุมรักษาอยู่ เมื่อเกิดมหาสติมหาปัญญา เห็นโทษของจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้นี้ว่า ยังอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ มหาสติมหาปัญญา เกิดมรรคสมังคี รวมกันเป็นหนึ่งด้วยศีล สมาธิและปัญญา ตัดจุดต่อมของผู้รู้แห่งจิตนี้ทิ้งไป เพียงเสี้ยววินาที เท่านั้น ก็เหลือแต่ผู้รู้แห่งมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค หรือผู้รู้แห่งพุทโธ หรือพุทธะ ซึ่งเป็นผู้รู้ที่อยู่เหนือผู้รู้แห่งจิตขึ้นไปอีกโดยไม่มีที่หมาย นั่นแหละคือผู้รู้แห่งนิพพานธาตุ ขออวยพร ความเป็นพุทธะ จิตเป็นโลก โลกิยะ โลกเป็นธรรม ธรรมชาติ เหนือจิตเหนือโลกก็คือพุทธะ ผู้รู้ตื่นรู้เบิกบานตลอดเวลา คือมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค หรือผู้รู้แห่งนิพพานธาตุ จิตที่มีกิเลสตัณหา และอวิชชา จะสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เป็นธรรมชาตินี้ ออกมาทั้งหมด จากธรรมชาติที่เป็นอนัตตา ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นวิสังขาร ให้กลายมาเป็นสังขาร ปรุงแต่งเพลิดเพลิน ยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติ เอามารวมไว้ที่จิตแห่งเดียว ดังนั้น จิตจึงรับภาระแบกโลกสมมุติ ทั้งใบเอาไว้ในจิต ทั้งที่ธรรมชาติ หรือโลกแห่งธรรมชาติหรือโลกแห่งวิมุตติ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับจิตดวงนี้เลย เขาก็อยู่ของเขาไปตามธรรมชาติ มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขังและอนัตตา แต่จิตเป็นผู้แบกโลกสมมุติของตัวเองอยู่ตลอดเวลา โลกแห่งสมมุติของจิตแต่ละดวงจะหนักเบาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับอวิชชาและกิเลสตัณหา ที่มีอยู่ในจิตดวงนั้นๆ เมื่อได้เดินมรรคมีองค์แปด ทำศีลสมาธิและปัญญา โดยฝึกสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้เกิดสติและปัญญา นำไปหักห้ามจิตและอบรมสั่งสอนจิต ไม่ให้หลงธรรมชาติ ไม่มีการปรุงแต่งสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ที่ได้สัมผัสรู้เห็นทางอายตนะทั้งหก คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ ปล่อยวางกลับสู่ธรรมชาติเดิมของมันทั้งหมด จิตดวงนี้ก็วิสังขาร ไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่เพลิดเพลินอีกต่อไป จิตดวงนี้ก็วิมุตติ กลับคืนสู่ธรรมชาติ ธรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่จิตรับรู้ก็เป็นการเกิดขึ้นของธรรมชาติ และดับไปของธรรมชาติ เช่น เวทนา ความเจ็บ ความป่วย เกิดขึ้นก็เป็นการเกิดขึ้นของธรรมชาติ และก็ดับไปของธรรมชาติ โรคมะเร็งเกิดขึ้นก็คือธรรมชาติเกิดขึ้น เพราะโรคเหล่านี้ก็เป็นของธรรมชาติอยู่แล้ว มีอยู่ในธรรมชาติ โรคมะเร็งดับไปก็คือธรรมชาติได้ดับไป เวทนา ซึ่งมีสุข มีทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิด และธรรมอารมณ์ก็คืออารมณ์ต่างๆ ก็เกิดขึ้น ก็คือสภาวะธรรมชาติได้เกิดขึ้น เพราะเป็นของธรรมชาติอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ดับไปก็คือธรรมชาติได้ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ธรรมชาติหมด มหาสติมหาปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติ เห็นธรรมชาตินั้นอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา มหาสติมหาปัญญาเกิดญาณทัศนะจิตตกกระแสเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น กลายเป็นมหาสติมหาปัญญาอริยมรรคปล่อยวางธรรมชาติ เข้าสู่ผู้รู้แห่งพุทธะ รู้ตื่นรู้เบิกบานตลอดอนันตกาลทันที ผู้รู้แห่งพุทธะนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นผู้รู้แห่งนิพพานธาตุหรือผู้รู้แห่งพุทโธก็ได้ นั่นแหละท่านเรียกว่าเข้าสู่นิพพานแล้ว ขออวยพร